นี่ครับมีห้อยดุ่งอยู่ หนึ่งแต้ม โอ้โหคางดำเต็มอันเนี้ย นี่เด้อปลาหมอคางดำพี่น้องเบิ่งดีๆ เออพี่น้องบางท่านอาจจะบ่หูจักครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีต้นเช้าครับผม ประมาณตีห้ากว่า พาไปยับรอบ มันจะคือบ่พี่น้องสองมือสองคืนครับผมไปครับ อู้ปลาคือบอนกันแต่ว่าปลาคางดำบ่ มา มีแต้มสวยๆพี่น้องได้เบิ่งบ่ โอ้ย โอ้ หมูปลาคางดำพี่น้อง บ่อนอยู่ทางพุ่น ออกมาแล้วว่าอาละวาดเลยเด้อคางดำบัดนี้ มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องพอได้ปนบ่ กันบ่ถืองัวนี่เก็บไว้เลยที่เปลี่ยนหม่อง โอ้มีห้อยดุงอยู่เด้อพี่น้องมีห้อยดุงเด้อ นี่ครับมีห้อยดุงอยู่ มีห้อยดุงพี่น้องมีห้อยดุง ก็มีห้อยดุงนี่ มีรุ่นเด้อพี่น้อง รุ่นนำกันเบิ่งพี่น้อง หืม เงียบแท้ โอ้ยตัวกันดอกนี่ หืม เอาเอาเอา มีแต้มอยู่มีแต้มอยู่พี่น้อง ก็มีห้อยดุงเห็นบ่ หนึ่งแต้ม จักแต้มวะ โอ้ สวยๆเลยพี่น้องสวยๆเลย อู้งามงามงามมามัน มันอยู่พี่น้อง ใส่งามอยู่ หนึ่งแต้มสวยๆว่าจะบ่ถึก อ้าว มันยันถือเก็บพี่น้อง งามอยู่งามอยู่พี่น้องงามอยู่โอ้ นี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้แต้มนี่งาม พี่น้องมึงติละอ้วนตับ อ้วนตับเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อ้วนตับเลย เห็นบ่พี่น้องเห็นจะจ้าบ่ อ่ะ มาแล้วครับพี่น้อง แต่ หลังนี่ก็บวนธรรมดาได้พี่น้อง ก็ถือจังหวะนี่ก็ถือจังกันนี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง แต่มีห้อยดุงบ่ หลังนี่บ่มีห้อยดุงว่ะ บ่มีห้อยดุงนี่ บ่มีแห้งนี่พี่น้อง โอ้โหได้ยินเสียงดิ้นอยู่พี่น้องได้ยินเสียงดิ้นอยู่ ปลาหยัง คางดำบ่ โอ้โหคางดำเต็มอันเนี้ย คางดำ คางดำสองตัว นี่พี่น้องคางดำนี่ ไป ขึ้นโคก เดี๋ยวใส่พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่าคางดำมันเป็นจังได คางดำอาละวาดอีกแล้ว นี่พี่น้องคางดำ คางดำ เดี๋ยวผมจะเทออกให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวขึ้นจากน้ำก่อน นี่คางดำล้วนๆเลย เอารอบมือนี่ รอบนี้สามคางดำนั่นปลาช่อนตัวหนึ่งครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะ เทออกให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนพี่น้อง แจ้งแล้วครับพี่น้อง พูด แล้วแล้วครับ ใส่ไว้เรียบร้อยใส่ไว้อีกจักเทื่อจัก ลองมาอีกจักเทื่อกับพี่น้อง ขันมาคือกับสีย่ามเปลี่ยนหมองไหม ปลาปลามันอาจจะว่ายแล้วหมองนี้ปลาอาจจะบ่มีแล้ว นี่ครับ คางดำ มาจากทางใดอีกเยอะแยะเลย นี่ มื้อนี้ได้คางดำ บ่เบิดจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย นี่ หลายโพด หายใจแวบๆอยู่พี่น้องนี่ นี่เด้อปลาหมอคางดำพี่น้องเบิ่งดีๆ เออพี่น้องบางท่านอาจจะบ่ฮู้จักครับ ว่าแต่มันหมดแล้วบ่บ่เบิดจักเทื่อพี่น้องคางดำก็ได้ นี่ครับ ตัวบักเป้งเลยนี่ หายใจแวบๆแวบๆก็ได้ต้มอยู่ครับนี่ปลาคอ ปลาคอใหญ่พี่น้อง อ้วนตับเลยเดี๋ยวสิเอาออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ปลามันเริ่ม บ่ใครเห็นปลาแล้วพี่น้องเอ้ยใส่รอบก็ได้ต้องเปลี่ยนหม่องแล้ว ปลาคอตัวงามพี่น้องเอ้ย งามแห้งต้ม เสียบๆปูดปูดเต้นเอาเองเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่ เต็มเดี๋ยวก็คุ้มเลย อ้วนตับ ไข่เต็มท้องบ่พี่น้องเอ้ยไข่เต็มท้องนี่ โอเคครับพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามคลิปไหนคลิปไหนครับผม เนี่ย มันมาแล้วไปแล้วครับคลิปนี้ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงขึ้นเก่าครับผม ไปแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับผม